ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับเกม Case Hunter นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นวันนี้ผมจะมาเล่นบทที่สามเองนะครับฉากในชีวิตประจำวันนะครับผมนะ ศาสตราจารย์คนนี้นิสัยเสียจริงๆเลย ฉันตามหาตรงที่ที่เขาบอกหมดแล้วแต่ว่า ฉันควรกลับไปตรงเมืองที่ฉันเกิดดูนะ บางทีพ่ออาจจะกลับไปพักผ่อนอยู่ที่นั่นก็ได้ อืม ปัญหากวนใจลูกสุนัข อะไรอะ เว้ยเว้ยลูกสุนัขขุดกล่องรหัสขึ้นมาหนึ่งอัน ข้างในดูข้างในจะมีกระดูกไหม นะเจอโชเวลแล้วทุกคนเจอพวกละอันนี้อะไรอ่ะ กดไม่ได้เหรออันนี้คือ รหัสนะครับ ไปนะครับผม ทำไมล่ะพวก ก็ปกตินี่นะ ว่าไงพวกเดี๋ยวขอกดเดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดให้ก่อนนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ น้ำสีเหลือง น้ำอะไรวะเนี่ย คนขโมยกินพิซซ่า คุณเห็นพิซซ่าที่อยู่บนโต๊ะไหมไม่นะ จริงเหรอ หมายความว่าไงที่คนสงสัยว่าฉันแอบกินน่ะ เพื่อนกินพิซซ่าไปอย่างนั้นเหรอตอนนี้คุณยังไม่มีหลักฐานนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับทุกคน ผมว่าผู้หญิงนะ ช่างเถอะเมื่อกี้เธอทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันเพิ่งพาสุนัขไปโรงพยาบาลสัตว์มาน่ะ สุนัขของคุณเป็นอะไรเหรอ มันอ้วกน่ะ แล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างล่ะ คุณหมอบอกว่ามันกินสิ่งมันกินสิ่งที่ย่อยยากเข้าไปน่ะ กินสิ่งที่ย่อยยากเข้าไปงั้นเหรอใช่แล้วมันอ้วกชีสออกมาน่ะ อ๋อพิซซ่าแล้วชีสของฉันเองที่แท้เจ้าตูบแกแอบกินไปนี่เอง อ่าหมาแอบกิน โธ่โธ่เจ้าตูบน่าสงสาร มันจะไปกินพิซซ่าชีสทำไมอะทุกคน อ่าขอแต่งงานแหวนหายไปแล้ว โปะแหวนแต่งงานของผมหายไปแล้วโปรดช่วยตามช่วยผมตามหาด้วยนะครับ ช่วยผู้ชายคนนี้เพื่อค้นหาแหวนให้พบแต่ว่าแหวนอยู่ที่ไหนกันแน่นะ อืม ริมน้ำเหรอ มีทราย ตรวจสอบแล้วว่าภายในถังขยะไม่ได้มีแหวนหล่นอยู่เลย เก็บเห็ดไม่ได้เนาะ เมียว แมวอยากได้ อืมปลาเก็บมา ผมว่าผมจะต้อง สวมบทบาทเป็นนักตกปลามือชีพ อืมได้มาละหนึ่งตัว น่าจะไม่ได้หมดแค่ตัวเดียวนะทุกคน มีอีกตัวไหมเอ่ย น่าจะไม่มีนะทุกคน น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ เอาไปเจ้าเหมียว เหมียวขี้ออกมาเป็นเพชร อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทางเก็บขี้อะ เอ๊ะอะไรเนี่ยเฮ้ย เหมียว ว่า เอาขี้ออกมาเป็นเพชร อืมถังมันเอาไปทำอะไรวะเนี่ย ตักทรายเหรอ ตัก ตักเมียว อืม น่าแปลก ตักน้ำตักน้ำเปล่าตักน้ำเปล่า อ่าตักน้ำจริงด้วย สวัสดีปักเหมียว ขอลาดหน่อยนะ ผมไม่ว่าอะไรเนาะโหแมวกินแหวนเข้าไป อร่อยไหมเหมียว อร่อยไหมเจ้าเหมียว อาหารค่ำมื้อสุดท้าย วันนี้เป็นวันครบรอบห้าสิบปีที่เขาแต่งงานกับภรรยา แต่เขาต้องอยู่บ้านแต่เขากลับต้องอยู่บ้านคนเดียว ปู่คนนี้ดูเศร้าจังเลยนะ น่าเศร้าชะมัดเลย ห้องครัวด้านในเหมือนจะไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานแล้ว โคตรเศร้าเลยว่ะ เมียตาย คงจะเป็น สามีที่ดีนะครับนะ มีกาวตาช้างหรือยาหยอดตาวะ นั่นไงกาวตาช้างจริงด้วย ดูเหมือนว่าเราต้องหาของมาแปะนะครับ อาหารรสเลิศสามารถทำให้คนอารมณ์ดีขึ้นได้ นักสืบไปดูหน่อยดิ อืม ไอ้พวก เอ๊ะประตูเปิด ฮะ ผีเหรอก็ไม่แปลกใจครับ ในเกมนี้มันมีโลกวันเดอร์แลนด์เยอะแยะโลกมหัศจรรย์เยอะแยะผีก็คงไม่แปลกใจหรอกครับ ฉันทำอาหารไม่เป็นนะอ้าว ภรรยาของเขาที่เสียชีวิตงั้นสินะครับ เดี๋ยวนะมันขาดปุ่มหนึ่งปะ มันขาดปุ่มหนึ่งป่ะทุกคน เหมือนจะค้นไม่ได้นะทุกคน ไหนคนดูตรงชายคนนี้หน่อยดิ มีอะไรเปล่าลุง ลุงไม่มีแฮะ ข้างในเนี่ยมีปะ ก็ไม่มีอะนะ หรือว่าด้านล่างคนได้ด้านหลังคนได้ไม่ได้ แสดงว่าต้องอยู่ด้านในทุกคน ตรงนี้ปะ นี่ไงตรงซิงค์มันต้องมี เปิดน้ำมา เรียบร้อย อ่าไก่สุก เอาไปหนุ่ม ไม่ได้ต้องให้ภรรยาเขาเป็นคนทำเองเหรอ เอ้ย วิญญาภรรยาของเขาให้ไก่กับเขาด้วย อย่างเศร้าเลยทุกคน เศร้ามาก หลานสาวจอมวุ่นวายฮะเดี๋ยวนะตัวละครนักสืบเรามีหลานสาวด้วยเหรอ เฮ้ยเจ้าหนูทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เมเดเมเดมิ ผู้ต้องสงสัยปรากฏตัว ฉันคือหน่วยรบพิเศษรหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดมารายงานตัวครับ ถ้างั้นคุณก็บอกรหัสลับมาเค้กอร่อยจัง กินเยอะเดี๋ยวฟันผุนะ มีหนอนบ่อนไส้อยู่ยุติการซื้อขาย วันนี้หลานสาวอารมณ์ไม่ดีนะอ่าฮะ อะไรวันนี้ กินเยอะเดี๋ยวฟันผุนะ ฉันซื้อให้คุณ หนูอยากไปกินไอศกรีมที่สวนไอศครีมที่สวนสนุก แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว งั้นถ้าฉันเรียกบ๊อบไปไปด้วยได้ไหม หมอนี่เป็นใครกันน่ะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคุณเองก็ด้วย ได้รอได้รับรอยยิ้มหวานๆจากหลานสาว อืม ความหมายของการท่องเที่ยวลิลิธได้เผชิญกับอุปสรรคในชีวิตเธอพ่ายแพ้การแข่งขันไวโอลินที่สำคัญมากๆเธอต้องไปผ่อนคลายในเมืองในเมืองใหม่ ฮะเดี๋ยวนะทุกคน ไอ้ที่ผมว่ากันตอนแรกมันผู้ชายเหรอ เออรู้เรื่องไง เปียโนนี่อีกแล้วเหรอเปียโนตอนตอนต้นเกมอะ บท tutorial ฮะอะไรอะ เอาอะ อยากนอนต่ออีกหน่อยจังแต่ว่าฉันจำเป็นต้องช่วยผู้หญิงคนนี้ก่อน เฮ้ยเอาแตงไก่แทงหน้าช่อช่อช่อ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ อะไรอะ หืหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองรหัสอะไรก่อน อืมเดี๋ยวนะเราวางใจแทงได้ไหม อ๋อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง มีกุญแจ อ่าไขแจ๊ะ ใต้เสื้อแล้วลิลิตไป ไปเปิดประตูออกไปด้านนอก โอเคคิดว่าจะทิ้งจะทิ้งนักสืบไปด้านใน สวัสดีไอ้หนุ่ม มีนก เออ ผีผีค่อยๆเข้าไปใกล้เรื่อยๆน่ากลัวมาก จดหมายเหล่านี้คงส่งให้กับคนที่คิดถึง ทั้งนั้นเลยสินะ เอ้ยเอ้ยหวานแหวว หวานแหววมากเลยทุกคน นกมันร้องเพลงเป็นเป็นเป็นเปียโนเหรอ อะไรวะเนี่ยทุกคน ตู้โทรศัพท์กาลเวลา ด็อกเตอร์ ดับเบิลยู ประดิษฐ์เครื่องย้อนเวลาและอำพรางเป็นตู้โทรศัพท์และวางไว้ที่สวนสาธารณะ คุณเต็มใจจะไปลองไหม อืมผมเต็มใจอยู่แล้วครับ ไอ้นกตัวนี้อีกแล้วเหรอ ตัวนี้ก็ด้วย ต้องการคนทำให้ต้นไม้โต ต้องการให้ใครสักคนทำให้ต้นไม้โตเหรอ ได้ครับเดี๋ยวผมไปช่วยเองนะ แมวเออ น่าจะตอนเด็กนะ หรือเปล่า อ่ะเอาปลาไปหนุ่ม อุ้ยแมวน่ารัก อือหือเมียวอีกแล้ว ช่วยเก็บสมองของฉันหน่อยจะได้ไหมฮะ เก็บสมองฉันหน่อยจะได้ไหม ปล่อยมันไปอย่างปล่อยมันไปอย่างที่เป็นมาเป็นเพลงเลยทุกคน โอ้ไก่ทอดน่ากินจังเลย น่าจะสำคัญนะเนี่ยในในตอนเด็ก นี่มา กี่วู้ ว่าว่าไงบักหมา กลัวหมากลัวหมาดิกลัวหมา ทุกคนในรูปด้านล่างมันกลัวหมาใช่ไหมแต่ในรูปจริงๆมันไม่กลัวทุกคนตามันโอ้โหน่ากลัวกว่าหมาอีก อ่ะเอาไปปักหมา กินซะนะ แล้วก็ไป อ่าได้ shovel มาเฮ้ยเด็กหน้าอย่างโตโคตรน่ากลัวเลยทุกคน ผมย้ำว่าเด็กคนนี้น่ากลัวมาก เป็นผมผมวิ่งหนีอ่ะ เราจะมาดูนะครับผมนะว่า ตอนหนุ่มอ้าวต้นไม้หาย อ๋อโตแล้ว อ่า ก็นะครับผมนะ ก็สำหรับ Case Hunter part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ตามกันใหม่ในคดีหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ